แมวข้างบนขึ้นสวยงามประแต่หูตาแตกสวยมาที่เราหูสามมโนโอไมกอสไหลเคไหนสื่อมาก่อนแจมอนแจมอน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
It's okay how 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 It's okay Killing up Hello balap <laughs> It's okay <laughs> โอเคผมครับสวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้นะเกมของ Lucky Neko ของเราแมวนรกเออมาจัดอะไรดีกว่าวันนี้ดูบันที่สี่ร้อยเพื่อนครับเปิดไป bet ยี่ไปก่อน It's okay มีเคเลยอะไรพัดสองสองได้ไหมจ้าสวยงามพัดอารามแดงมาตรงนี้มันหนึ่งร้อยเออเสียบไรเองนะไปกบกับเออเคดิเพื่อน มีพัดอีกหนึ่งดอกสวยงามไปสี่สองไหลเคดิโอ้โห อีโอเคเปิดมาสามร้อยก็ไปสามสิบอยู่นี่อุ้ยวายเต็มบะเบืองดอกนี้แจวมอนตู้ตู้มาเจ็ดร้อยไหลเคหนึ่งโอ้ยเคหนึ่งไปไหนเพื่อนมาเต็มบะเถืองอีกแล้วเท่าไหร่ครับผมเจ็ดร้อย เอ้ยเฉยเฉยไปไปห้าสิบ อีโอเค ร้อยแม่งเลยมากูเดือด มาแต่ก็แดกไปสองทีเออไหลพัดไปก่อนสวยๆรูปว่าเอหนึ่งอยู่ไหนต่อยงามขออะไรได้ หมดอ่ะวิเหรียญวิเคมาหนึ่งดอกคูณไปสี่เต็มเกินถึงหนึ่งพันสองมาดิโอ้โห มีไหมเหรียญมา สิบหนึ่ง ไม่ให้เธอไป มาแล้วจะเกเตอร์โอ้จะเสียอะไรแค่ไหนยังไงจะยอม สวยงามระแต่เพื่อนเขาไปเป็นไวส์ไปครับผมเปิดไฟมาสองต่อ แล้วไงล่ะใครเค อะไรบะเตอโอ้โหคนไปไหนเพื่อน ลายไม่มีเลยมีแต่ มึงเล่นกูแล้วไอ้ชาย มึงเล่นกูเลยเนี่ยมึงเล่นกูแล้วโอเคมีวายอุ้ยวายแมวข้างบนขึ้นสวยงามประแต่หูตาแตกสวยมาที่เราหูสามมโนโอไมกอสไหลเคไหนสื่อมาก่อนแจมอนแจมอนโอ้โหแจมอนไม่มาหนึ่งดอกเกิดเลยครับผมมาห้าพันแปดอีกสามหมุนขอหน่อยสี่หมุนเนี่ยเออคูณยี่ไปแล้วเราขอสกูเนี่ยพอคูณยี่มึงชอบไม่จ่าย กูว่าอะไรกูรู้แกวมึงเลยเนี่ยแมว อีโซเกเนี่ยอีโซเกสู้ตายแล้วอะคูณยี่หกอารมณ์มาอึส อย่างที่กูวาดไว้เลยครับห้าพันแปด กูว่าแล้วไอ้ถวยเอ้ยไปเบ็ดสองร้อยแม่งเลย อ่าถ้าปัดทะเยอีปัดดีเทเทนะโอเคแจมอนหนึ่งได้ไหมแจมอนไม่ลงเคเนอร์มาคิวหนึ่งคิวหนึ่งไอ้สวยงามมาหลับเดี๋ยวเรามีอะไรต่อโอ้โห โอ้โหเฮ้โอ้ยวายมาตอนนี้คูณไปหกเต็มมาเรื่องตรงนี้มาสามหนุ่มก็หลายแจมอนแจมอนมาเหล่าไปอีกพันสามมาดิเพื่อนตลาปัทเยอีปัติเทเทนะเข้าฟรีไปเลยปัทยาปฏิเทเทคือเฮ้ยสี่พันเก้าเข้าฟรีเบ็ดสองร้อยครับอุ้ยลักกี้อาจารย์ Some people wanna go, some just I wanna make it out. Be there you baby เอาแมวมาก่อนคุณแบดเบเบสองพันสี่มาดิจุกๆไปเพื่อนมีไหมมีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะโอ้ยคูณสิบสองแล้วเพื่อนมีไหมจ๊ะอ้ามีไหมจ๊ะโหสาหร่ายรักอุตส่าห์กูรักเอามาก่อนเออจะเบอร์แจมอนแจมอนแจมอนไม่ถึงโอ้โหพันสี่เบากีบเลยเพื่อนขออีกหน่อยเออเจไดสื่อมาเต็มมือถือตอนนี้มาพันไหลดีโอ้โหต่อเลยเจไดสื่อโอ้ยจนได้ครับผมสองหมุนสุดท้ายว่าไงสุดท้ายปล่อยให้แบบให้มันเป็นสไตล์สไตล์วันสไตล์โอ้โหแมวนรกโอ้โหพอเลิกเลยเพื่อนครับโอเคครับผมวันนี้ก็แต่วันนี้มาสองหมื่นสองพันนะจ๊ะโอ้โหสุดอยู่เหมือนกันครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะกุ้งละกิ้งละจิงกาเบลละจุกละกู้ให้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย